ยูฟ่า147 เว็บพนันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด บริการฝากถอนรวดเร็ว มีทุกอย่างครบวงจร บอล หวย มวย สล็อต และอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นดี ค่าน้ำดี ไปสมัครเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของผมทุกท่านด้วยกันนะครับก่อนอื่นเลยต้องฝาก Channel เสียบใต้คาน Channal ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ เป็น Channel ใหม่นะครับผมที่เพิ่งทำขึ้นมานี่แหละนะครับนะ นะ มาวันนี้อยู่ด้วยกันนะครับผมประจำวันอังคารนะครับวันอังคารที่19นะครับพฤษภาคม 2563แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ @ufa147.com นะครับผมเว็บกีฬาออนไลน์ทุกรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคต่างๆนะครับรวมไปถึงการเงินมั่นคงปลอดภัยมั่นใจได้นะครับฝากถอนระบบอัตโนมัติภายใน3นาทีตลอด24ชั่วโมงนะครับ มาวันนี้ขออนุญาตนำพาทุกท่านไปพบเจอกับนะครับผม ทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆ1ตัวนะครับผม1ตัวนะจ๊ะวันนี้ไปดูฟุตบอลเติร์กเมนิสถานนะครับผม เติร์กเมนิสถานคู่นี้นะครับผม จะคิกออฟกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่ระหว่าง FC อาฮาวนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตินเอสแซนะครับ เปลี่ยนภาษาก่อนนะ มาแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ ก็กลางสัปดาห์เนี่ยฟุตบอลไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะแต่ก็เลือก ที่แบบว่าเน้นๆเต็งๆมาให้เลยแล้วกันนะครับเราไปดูสถิติของคู่นี้กันสักนิดนึงแล้วกันเนาะ การเจอกันมาของคู่นี้เนี่ยนะครับผมล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายของนะครับผม เอสแซนะฮะที่เอาชนะมาได้2-1นะครับสำหรับการเจอมา3ครั้งเนี่ย เอสแซเอาชนะ2ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันมา1ครั้งนะครับสำหรับ FC อาฮาวเนี่ยยังไม่เคยชนะเอสแซเลยนะครับก็เป็นเรียกว่าที่1ของตารางเจอที่2ของตารางแล้วกันก็ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์สำหรับเติร์กเมนิสถานนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านอย่าง FC อาฮาวกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม FC อาฮาวนะครับรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับเก็บชัยชนะทั้งหมดได้4นัดนะครับแพ้ไปแค่1นะครับล่าสุดเนี่ย FC อาฮาวเนี่ยบุกไปชนะ เนบิซี่มานะครับ2-1นะครับขณะเดียวกันนะครับผมในเกมในบ้านของอาฮาวนะครับ เรียกว่ายังไม่แพ้กันเลยนะสำหรับ FC อาฮาวนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นการเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองนะครับผม ชนะมา2-0นะครับเรทราคาวันนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายของ FC อาฮาวที่เปิดเรทราคามาต่อลูกครึ่งควบ2นะครับใครไปอยู่ที่อาฮาวก็ถือว่า ยังได้กินอยู่นะได้กินครึ่งนึงนะครับนะ เป็นการเอาชนะ เอเจเนติกเมรี่มา2-0นะครับก็ถือว่าเกมในบ้านของ FC อาฮาวเนี่ย5นัดที่ผ่านมาถือว่า รักษาระดับการเล่นได้ดีนะครับพอสมควรเลยนะครับยังไม่แพ้5นัดรวดนะครับแล้วก็เป็นการเอาชนะมา4นัดรวดด้วยนะครับผมเก็บคลีนชีทได้ทั้ง4นัดเลยนะครับสำหรับ FC อาฮาวนะครับ เรามาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างแล้วกันนะครับผู้มาเยือนวันนี้นะครับผม เอสแซของเรานะครับ5นัดที่ผ่านมารวมทุกรายการเอสแซก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับผมได้ดีพอสมควรเลยนะครับไม่ต่างจากเจ้าบ้านสักเท่าไหร่เลยนะครับรวมทุกรายการ5นัดที่ผ่านมาเอสแซนะครับเอาชนะทั้งหมดได้3นัดนะครับเสมอ1แพ้1นะครับล่าสุดเนี่ยเอสแซเนี่ยเอาชนะมาได้นะครับเอสแซ เอาชนะ FC เมรี่มาได้นะครับผม4-0ในเกมไปเยือนนะครับก็ถือว่าโอ้โหถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับวันนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายของเอสแซที่เปิดราคามาต่อลูกครึ่งควบ2นะครับก็ถือว่าเก็บชัยชนะได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียว4-0ได้ว่ากินเต็มแน่นอนนะครับ เรามาดูเกมมาเยือนของเอสเซสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมเอสเซ การมาเยือนเนี่ยสถิติไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรนะครับผม สถิติเนี่ยถึงแม้ว่าจะชนะในนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็หลังจากนั้น4นัดมาเนี่ยที่ผ่านมาก็เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2นะครับผม นะเป็นการ พ่ายแพ้ต่อ เนบิชชี่มานะครับผมเนบิชชี่แล้วก็พ่ายแพ้ต่อ อัสกาบัตมานะครับผมนะครับอัสกาบัต ต้องขออภัยด้วยนะครับพ่ายแพ้ให้กับเนบิชชี่นะครับแพ้ให้กับฮานอย FC นะครับผมนะครับในเกม AFC Cup นะครับผมก็ถือว่า เกมไปเยือนของ เอสเซวันนี้เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมนะก็ถ้านับจากสถิติจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยโกยังชอบไปอยู่ที่เจ้าบ้านอย่าง อาฮาวอยู่นะครับผม FC อาฮาวนะครับนะ หลายสำนักเขาก็ฟันธงมาอยู่ให้ไปอยู่ที่ทีมเยือนนะครับผมวันนี้นะที่1เจอที่2วันนี้ก็ไม่หนีกันสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับศักยภาพของทั้ง2ทีมนะครับแต่ด้วยสถิติวันนี้เนี่ยโกเนี่ย ขออนุญาตฟันธงไปอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับผม FC อาฮาวนะครับวันนี้เหรียญราคาเปิดมาอยู่ที่เสมอนะครับผมตอนนี้หน้าเว็บเนี่ย FC อาฮาวเนี่ยเป็นฝ่ายต่อด้วยซ้ำไปนะครับผมเป็นฝ่ายต่อปอนะครับผมนะก็ วันนี้เนี่ยยังมั่นใจว่าเจ้าบ้านน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับคู่นี้เนี่ยต้องมีสกอร์แน่นอนนะครับผมหลังจากที่เจอกันมาเนี่ยคู่นี้เนี่ยมีสกอร์แน่นอนนะครับผมนะยิงใครยิงก่อนก็ถือว่าได้เปรียบแน่นอนนะครับวันนี้นี่โกขออนุญาตฟันธงไปอยู่ที่ FC อาฮาลแล้วกันนะครับความมั่นใจวันนี้เนี่ย8เต็ม 10 แล้วกันนะครับผมผลสกอร์ที่จะออกมาวันนี้เนี่ยน่าจะไปอยู่ที่ FC อาฮาลน่าจะชนะประมาณ 2-1 นะครับผมนะ วันนี้เรทราคาเปิดมาอยู่ที่ต่อปอนะครับ มาใครที่ ชอบก็จัดตามกันได้นะครับใครที่ไม่ชอบก็สวนกันมาเนาะนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ เสียบใต้คาน Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องใหม่ที่เพิ่งทำมานี่นะครับวันนี้โกต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ